สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ บริษัท baankooboon Creation จำกัด เสนอรายการ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเช้าที่สดใสของคุณผู้ชมกับรายการธรรมะคู่บุญ อยู่กับฝนพัชรมัยสุขประเสริฐเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีข้อคิด มีธรรมะดีๆ ที่จะให้คุณผู้ชมนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายๆมาฝากกันด้วยนะคะ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ซีพีออลล์ จำกัด มหาชน ธรรมะคู่บุญวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศดีๆ ธรรมะกับเยาวชน ในโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่น ธรรมะสัญจร โดยบริษัท CPO หัวข้อผู้หญิง Gen Z เรียน เล่น เน้นภาวะผู้นำ โดยที่ได้นิมนต์พระครูสุนทรธรรมพาธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนิมมานนรดี เสวนาธรรมร่วมกับคุณนาตาลีเดวิด เพื่อส่งเสริมการศึกษาพัฒนาเยาวชนอย่างต่อเนื่อง โดยมีนักเรียนร่วมฟังธรรมมากกว่า 400 คน เราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
พวกเรารู้สึกเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมลูกเจอพี่ศิษย์เก่า ตื่นเต้นเนาะดีแล้วที่ตื่นเต้นถ้านอนเต้นแสดงว่าชักแน่ๆนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เราในฐานะเด็กและเยาวชน อนาคต ปีนี้อยู่ม.อะไรลูกม.อะไรม.5 ปีหน้าขอเดาเลยว่าเธอขึ้นม.6 แน่นอน อนาคตได้ขึ้นม.6 นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดในยุคปัจจุบันคุณนาตาลี ปัจจุบันนี้เขาบอกรุ่นนี้ เจนไหน
Z
เจน Z เนาะอย่างคุณนาตาลีนี่เจนไหนนี่
ก่อน Z นิดนึง
ก่อน Z นิดหนึ่งนะก่อน Z นี่เจนอะไรเจน
อยู่ Gen Y ค่ะ
Y ถ้าพระอาจารย์นี่จะเจนไหนดี เป็นยีสเลยเหรอ เจนไหนนะเจนไหนนะ เจน B โอ้โหเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์แล้วนะฮะ แล้วถ้าท่านผอ.ท่าน คุณโยมจากผู้บริหาร CPO นี่น่าจะเจนไหนอะลูก เจน A นี่เขาเรียกว่า double ดึกดำบรรพ์แล้วนะ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยวัยเด็กวัยเยาวชนแต่รุ่นนู้นเขาเรียกวัยสาว แล้วสาวไม่ธรรมดานะลูกลองมองไปด้านซ้ายมือเรานี่สาวไม่ธรรมดานะสาวอ้อๆด้วย อ้อตอนไหนตอนขึ้นบันไดอะคุณนาตาลี สาวบันไดอ้อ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 ตั้งแต่ขั้นแรกถึงขั้นสุดท้ายเลยเพราะว่ามันเดินลำบากไง สาวอ้อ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 ขึ้นไปทีละขั้นละขั้นละขั้นแต่พวกเราในยุคสังคมปัจจุบันนะ สังคมปัจจุบันเป็นสังคม ที่พวกเราทุกคนต้องพบเจอรุ่นนี้นะเจน Z นี่ก็คือเป็นเจนที่ ไว ต่อเทคโนโลยีใช่ไหมคุณนาตาลี
ใช่ค่ะ
พระอาจารย์กำลังจะโยงกลับมาที่พระพุทธเจ้าคุณนาตาลี
ค่ะ
พระพุทธเจ้าเราเนี่ยเดิมมีชื่อว่าเจ้าชายอะไรโลก ประสูติจากครรภ์ของพระมารดาซึ่งมีนามว่าพระนาง มีพ่อหรือมีพระบิดาที่พระนามว่า ประสูติแล้วเดินได้ทั้งหมดกี่ก้าว พอเดิน7 ก้าวแล้วพระองค์ชี้มือขึ้นบนฟ้าใช่ไหมปางแบบนี้ชี้ขึ้นบนฟ้าแล้วพระองค์พูดขึ้นมา3ประโยคว่า นกอะไรบินมานะ อ๋อ ไม่ใช่พูดขึ้นมา3ประโยคว่า1เราต้องเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก2ต้องเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกและ3การเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา นั่นแสดงว่าเจ้าชายสิทธัตถะมีความฝันหรือเป้าหมายชีวิตตั้งแต่ตอนประสูติแล้ว พวกเราอายุ15ปี16ยังไม่รู้เป้าหมายชีวิตเลยเพราะฉะนั้นนี่จะช้าไปนะลูกภายในปีนี้หนูต้องรู้ตัวเองแล้วว่าหนูอยากจะเป็นอะไร พออยากเป็นอะไรแล้ววางเป้าหมายไว้
ค่ะ
เดินทางไปให้ถึงเป้าหมาย
ค่ะ
ทีนี้ในขณะที่หนูมีเป้าหมายแล้วเนี่ยต้องพึงระวังความรักอย่างที่บอก
ค่ะ
1รักตัวกลัวตายกลับมาดูแลตัวเอง
ค่ะ
2รักใคร่ปรารถนารักแฟนแต่แฟนนี่ต้องระวังอย่าเพิ่งมี
ค่ะ
เดี๋ยวนี้รักต้องครอบครองรักต้องแย่งชิงนะโชคดีที่พระอาจารย์มาบวชก่อนนะ
ค่ะ
ไม่งั้นอาจจะโดนแย่งชิงบ้างก็ได้
ใช่ไหมคะ
อ๋อ นะไม่ใช่นะรักต้องแย่งชิงต้องครอบครองต้องให้ได้เป็นเจ้าของ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยอันตราย
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรักแบบนี้รักแบบเป็นเพื่อนกันก่อนเป็นมิตรภาพกันดีกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่าอย่าเพิ่งมารักแบบแฟนทางพระพุทธศาสนาบอกว่าคนเราจะอยู่ด้วยกันได้เนี่ยต้องเคยทำกรรมร่วมกันมาก่อน
ค่ะ ใช่ นำ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะได้มาเจอกันนะ
ใช่ค่ะ
ต้องเคยร่วมบุญกันมาในอดีตชาติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปัจจุบันจึงทำให้อยู่ด้วยกันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันต้องมีศีลเสมอกันพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้รักกันแบบมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
โครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นธรรมะสัญจรในครั้งนี้ จัดขึ้นที่โรงเรียนเบญจมราชาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์สถาบันการศึกษาที่มุ่งเน้นทางด้านวิชาการ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมให้กับเยาวชน ทีนี้เรามาพูดคุยกับท่านผู้บริหารกันดีกว่าครับ
CPO หรือ 7-Eleven เนี่ยนะครับเราได้จัดโครงการเกี่ยวกับธรรมะเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ชื่อโครงการก็คือเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นนะครับ สาเหตุที่จัดโครงการนี้ก็เพราะว่าทางผู้ใหญ่ของเรานะครับคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารเนี่ยเล็งเห็นว่าบนที่ตั้งสำนักงานของเราคือบนถนนสีลมทั้งสายซึ่งเป็นถนนเศรษฐกิจหลักของประเทศเนี่ยมีวัดของทุกศาสนาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดจีน วัดฝรั่งนะครับหรือวัดทางอิสลามนะครับวัดแขกนะครับ แต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าไม่มีวัดไทยเลยแม้แต่วัดเดียว ก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะ ในเมื่อไม่มีวัดเราก็น่าจะยกวัดมาไว้ที่เซเว่นทางบริษัทก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะ เอารายการยกวัดมาไว้ที่เซเว่นเนี่ย สัญจรไปตามโรงเรียนต่างๆเพื่อให้ น้องๆนักเรียน ได้มีโอกาสเข้าถึงธรรมะ ได้ง่ายขึ้นนะครับเราโดยใช้ชื่อว่าธรรมะสู่เยาวชนฝากไปถึงน้องๆเยาวชน คนรุ่นใหม่ของ ประเทศนะครับว่าน้องๆทุกคนเนี่ย เป็นความหวัง ของ คนในรุ่นเก่าหรือแม้อย่างรุ่นผมเนี่ยนะครับเพราะงั้นเรื่องของ ความเก่งเนี่ยผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนน่ะมีอยู่แล้วแต่คนเราเนี่ยนะครับนอกเหนือจากความเก่งเนี่ยอยากจะให้น้องๆทุกคนมีความดีอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าสังคมของเราจะ เจริญก้าวหน้าและไปอยู่อย่างผาสุกได้เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยคนเก่งและคนดี พร้อมๆกันเพราะงั้นธรรมะเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นของศาสนาไหนเนี่ย จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยกล่อมเกลาให้น้องๆทุกคนเป็นคนดีของประเทศเป็นคนดีของสังคมก็อยากจะฝากว่าอยากให้น้องทุกคน สละเวลาบาง เสี้ยวบางขณะของ วันของเดือนนะฮะลองไปศึกษาธรรมะและนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิต ของตนเองเชื่อว่าจะทำให้น้องทุกคนเป็นทั้งคนเก่งและคนดีของสังคมครับ
ธรรมะคู่บุญ
ธรรมะคือธรรมชาติค่ะ ดังนั้นเราควรจะใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุข โดยสอดคล้องกับธรรมชาตินะคะ วันนี้เรามีข้อคิดดีๆค่ะ กับในช่วงสาระธรรม จากศูนย์วิปัสสนาวัดมหาธาตุมาฝากกันค่ะ
ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้ รายการสารธรรมจากศูนย์ศึกษา และปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ ของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ก็จะได้นำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาพูดคุยให้กับท่านทั้งหลายได้รับฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้จะพูดถึงเรื่องการสั่งสมบุญ ซึ่งการสั่งสมบุญนั้นถือว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธก็ว่าได้ บางท่านก็ทำเป็นประจำและสม่ำเสมอ บางท่านก็อาจจะทำบ้างไม่ทำบ้าง บางท่านก็ไม่ค่อยได้ทำเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นมีสิ่งที่สำคัญอยู่สองอย่างก็คือส่วนที่เป็นกายกับส่วนที่เป็นใจ กายนั้นเราอาศัยข้าวปลาอาหารอย่างที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงให้กายเหล่านั้นสามารถดำรงอยู่ได้ ในส่วนของจิตใจจะต้องอาศัยคุณงามความดีหรือบุญกุศล เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ เพื่อให้จิตใจของเรานั้นสามารถอยู่ได้ ดังนั้นจึงอยากจะขอเชิญชวนท่านทั้งหลายให้เร่งขวนขวายในการทำความดีสั่งสมบุญกุศลให้มากๆ โดยหลักในการทำความดีใหญ่ๆ3ประการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ก็คือการให้ทาน การรักษาศีล และการปฏิบัติธรรม หรือจะเรียกสั้นๆเพื่อให้จำง่ายว่าทาน ศีล ภาวนา ซึ่งเชื่อว่าท่านทั้งหลายเนี่ยก็คงจะเคยทำทั้ง3ประการนี้ ทานเราก็จะต้องหมั่นให้ ศีลก็จะต้องหมั่นรักษา และภาวนาก็จะต้องหมั่นเจริญ ความดีทั้ง3ประการนี้เนี่ย ที่ให้ผลดีก็คือให้ผลดีเหมือนกัน ส่วนที่มีข้อแตกต่างกันก็คือให้ผลดีแต่ละอย่างแตกต่างกันไป ทานจะทำให้เรารวย ศีลจะทำให้สวยและหล่อ ภาวนาก็จะทำให้เราฉลาด อันนี้คือผลใหญ่ๆของการทำความดีทั้ง3ประการ ดังนั้นจึงอยากขอเชิญชวนท่านทั้งหลายเนี่ยให้เร่งขวนขวายในการทำความดีให้มากๆ ซึ่งพวกเราทั้งหลายก็คงจะเคยได้ยินว่าการสั่งสมบุญนั้นเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข เพราะฉะนั้นเมื่อเราต่างก็ทราบอย่างนี้เนี่ยเราทุกคนจึงควรจะต้องสั่งสมบุญกุศลบ่อยๆ ทำความดีบ่อยๆ แล้วความดีไม่มีใครสามารถจะแย่งชิงของเราไปได้ นะโจรก็ลักไม่ได้ น้ำก็ท่วมไม่ได้ ไฟก็ไหม้ไม่ได้ และไม่สามารถจะเสียหาย เพราะ สิ่งของอย่างอื่นได้ แต่ถ้าเป็นทรัพย์สมบัติภายนอกเนี่ย ถ้าเราประมาทโจรก็ลักไปได้ ขโมยไปได้ บางครั้งถ้าเราไม่ระมัดระวังให้ดีพอ ไฟอาจจะไหม้ก็ได้ น้ำท่วมก็ได้ แต่สำหรับบุญกุศลหรือคุณงามความดีที่เราทำนั้น ไม่มีอันตรายชนิดใดทำลาย หรือแม้แต่คนก็ไม่สามารถแย่งของเราไปได้ ดังนั้นอยากจะขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้หมั่นสั่งสมบุญกุศล ด้วยการให้ทาน รักษาศีล และปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมนั้นต้องถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมาก เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องหาโอกาสทำบ่อยๆนะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยู่กับใครถ้าเราอยู่กันอย่างมีธรรมะเนี่ยปัญหาก็ไม่ค่อยเกิด แต่ถ้าเราอยู่กันแบบไม่มีธรรมะอยู่กันแบบไม่มีศีลมีธรรมคอยกำกับปัญหาจะเกิดมากมายตามมาทันที เพราะฉะนั้นศาลาปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็จะใช้เป็นสถานที่ฝึกหัดพัฒนาจิตเป็นที่ขัดเกลาจิตใจของบุคคลในท้องถิ่น เมื่อได้ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยก็จะได้ทำให้กิเลสของคนที่ได้มีโอกาสเข้ามาปฏิบัติธรรมนั้นลดลง ก็คือทำให้จิตใจนั้นสะอาดขึ้นขาวขึ้น เพราะว่าในแต่ละวันนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยถูกกิเลสที่จรมาทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองขุ่นมัว ดังนั้นเมื่อได้มีโอกาสเข้ามาขูดมาขัดด้วยการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นขาวขึ้นสะอาดขึ้นดังนั้นจึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายนะได้ร่วมให้การสนับสนุนในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เพื่อที่จะใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมของสาธุชนทุกคนเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญแก่ท่านทั้งหลายตลอดไป
ธรรมะคู่บุญ
การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าเราดี เด่นหรือดังอะไร เพียงแค่ให้รู้สึกว่าเราเป็นผู้ที่มีประโยชน์สูงสุดคนหนึ่งเท่านั้น นี่แหละค่ะ ถูกต้องและมีความสุขที่สุด ในช่วงเสียงธรรมจากมหายานจะมีอะไรมานำเสนอกันบ้าง ติดตามชมกันนะคะ
ญาติโยมทุกท่าน เสียงธรรมจากมหายาน ขอบอกกล่าวในกิจกรรม งานบุญคืองานสร้างมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน เป็นจิตวิญญาณของบรรพชนของพวกเรา เราท่านทั้งหลายที่มีความเคารพนับถือในองค์พระมหาโพธิสัตว์ มุ่งมั่นในการนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แปลงออกมาให้เป็นรูปธรรมให้สัมผัสและจับต้องได้นะโยมนะ โลกยุคนี้ต้องการของจริงที่สามารถพึ่งพาอาศัยได้จริงๆ เจ็บเยี่ยมไข้ตายเยี่ยมผี เวลามีช่วยเหลือกัน ขอให้เป็นแต่เพียงมีเมตตาต่อกัน เมตตาจะทำให้เรานั้น เข้าสังคมได้ง่าย เมตตาที่เราได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันนั้นจะทำให้เราอบอุ่นและเย็นกายเย็นใจ ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก นะฮะแต่คนที่ไม่มีเมตตาเนี่ยนะไปที่ไหนก็มีแต่เรื่องแต่ราว คนที่มีเมตตาเป็นพื้นฐานคือมีใจให้กันอยู่เพราะความรักใคร่ นะฮะเอ็นดูจึงทำให้จิตใจนี่อ่อนโยนอบอ้อมอารีวาจีไพเราะนะวาจามีวจีไพเราะสนอโสดที่จะช่วยเหลือผู้คนให้พ้นทุกข์ได้แม้แต่ในยามที่ฟังเราพูดก็ตาม อันนี้เป็นมหาปณิธานที่ท่านทั้งหลายจะต้องสะสมไว้เป็นคุณธรรมประจำใจของท่าน ท่านเคารพนับถือ ในพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมท่านก็ต้องปฏิบัติให้ออกมาเป็นรูปธรรมเช่นนี้ ตอนนี้เนี่ย องค์พระแม่เราได้ แกะบล็อกออกมาเรียบร้อยขัดเรียบร้อยแล้ว มีจำนวนทั้งสิ้น32ชิ้นส่วน32ชิ้นส่วนเนี่ยนะครับ ใน32ชิ้นเนี่ย ตอนนี้ได้ทยอย ไป กันจะครบแล้ว เหลือไว้ให้ชิ้นสุดท้ายที่จะให้ญาติโยมไปอธิษฐานให้เร็ว นั่นก็คือชิ้นส่วนพระเศียร พระเศียรขององค์แม่ตอนนี้อาตมาตั้งไว้ที่วัดเพียงแค่ชิ้นเดียวนะชิ้นเดียว ในชิ้นนี้เป็นชิ้นสำคัญ ให้ญาติโยมไปอธิษฐานกับองค์พระแม่กวนอิมอย่างใกล้ชิด ไปอธิษฐาน นะฮะบูชาผ้าเช็ดหน้าเช็ดพระพักตร์ของพระองค์ท่านซะ ก่อนที่จะนำพระเศียรของท่านที่หล่อด้วยทองคำถึง13กิโลเนี่ยนะ จะเอาไป ประกอบองค์จริงต่อไปโยมจะขึ้นไปเช็ดอธิษฐานไม่ได้แล้วเพราะอยู่สูงมาก นะอยู่สูงมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในบรรดา32ชิ้นส่วนนะโยมนะ ตอนนี้เหลือส่วนพระพักตร์ไว้ให้ท่านทั้งหลาย ได้ไปเช็ดอธิษฐานเอา อย่าตกขบวนนะบอกแล้วเดี๋ยวโยมจะบอกโอ้ทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลย ขอให้ไปอธิษฐานองค์พระแม่คนละหนึ่งอย่างพอ นำขันธ์ห้าของท่านคือร่างกายอันเนี้ยไป อธิษฐานองค์พระแม่ ขอพรหนึ่งอย่าง อย่าโลภ ขออย่างเดียว คิดเอง ขอให้มีปัญญานะแม่นะ มีปัญญาหาทรัพย์ได้เอาตัวรอดไม่เดือดร้อน ปลอดภัยแคล้วคลาด มีปัญญาอันเดียวเนี่ยทำให้เราเข้าถึงทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะรู้เรื่องอะไรก็รู้ผู้รู้ย่อมเป็นผู้ชนะเสมอฉันใด จะอธิษฐานขอพรเกี่ยวกับทรัพย์ เกี่ยวกับการงานการเงิน ปีนี้ปีเดียวนะปีนี้ปีมหามงคลนี้เท่านั้น ตอนนี้พระพักตร์ขององค์พระแม่ ยังอยู่ใกล้ชิดกับทุกท่าน นะอย่างภาพที่ได้นำให้ชมอยู่ตอนนี้นี่แหละครับคือพระพักตร์ขององค์พระแม่กวนอิม อนาคตจะนำไปประกอบองค์ พอประกอบองค์ครบ32ประการแล้ว ก็จะอัญเชิญพระองค์ท่านขึ้นประดิษฐานบนแท่นประทับ เพราะฉะนั้น ในระยะนี้ปีนี้เนี่ยนะครับ เราจะประกอบองค์ทั้งหมด32ชิ้นส่วน จะเชื่อมพระวรากายของท่านให้เป็นหนึ่งเดียว นะเชื่อมพระวรากายของพระองค์ท่านให้เป็นหนึ่งเดียว ตอนนี้บุญมีสองอย่างใหญ่ๆสองกิจกรรมนะ เดี๋ยวทางวัดเราจะจัดสวดมนต์ทุกเดือน ทุกอาทิตย์สุดท้ายปลายเดือนเนี่ยเราจะจัดสวดมนต์ทุกวันอาทิตย์สุดท้ายสิ้นเดือน โยมนะทุกอาทิตย์สุดท้ายปลายเดือนเราจะมีการสวดมนต์จีน ถวายองค์พระมหาโพธิสัตว์ท่าน ญาติโยมอย่าตกขบวนนะศุกร์เสาร์อาทิตย์สิ้นเดือน ศุกร์เสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนจะมีการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเพื่อบูชาองค์พระยูไลและองค์พระแม่กวนอิม อย่าลืมนะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงที่สามพรานนครปฐม เบอร์โทรศัพท์ก็ 085 177 9169 นะครับอย่างที่ขึ้นหน้าจอนะ 085 177 9169 เราลองคิดดูดิว่าเราเคยขอพรแม่ยังไงแล้วเราจะถวายท่านได้ไหม ถ้าไม่ไหวก็ตามกำลังศรัทธาของลูก อย่าเบียดกระเบียดกระเสียนตัวเองนะ อันนี้อย่างที่หนึ่งบุญอย่างที่สองอธิษฐานคำดวงจิตเช็ดพระพักตร์ขององค์พระแม่ เพื่อจะได้ใกล้ชิดกับองค์พระแม่มากที่สุดก่อนที่จะเชื่อมและ อัญเชิญท่านขึ้นประดิษฐานบนแท่น วันนั้นจะเช็ดไม่ทันแล้ว และจะไม่มีโอกาสแล้วนะครับเฉพาะปีนี้เท่านั้นนะเฉพาะปีนี้เท่านั้นก่อนเดือน ตุลาคม ก่อนเดือนตุลาคมเราจะเคลื่อนย้ายพระพักตร์ของท่านนะขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข อย่าตกขบวนกันละกันวัดธรรมปัญญารามบางม่วงดูในเว็บไซต์ก็ได้ วัดธรรมปัญญารามบางม่วงสามพราน ประกอบองค์แม่ให้เต็มองค์ยาว21เมตรจะเชื่อมให้ท่านเป็นหนึ่งเดียวมี21เมตรเท่านั้นแล้วก็จะ อัญเชิญองค์แม่เข้าประกอบแล้วเนี่ยเหลือชิ้นสุดท้ายที่ให้อธิษฐานเช็ดก็คือพระพักตร์ขององค์พระแม่กวนอิม อย่าลืมนะครับบุญใหญ่2อย่าง1ประกอบองค์แม่ให้ครบ32ประการ2เช็ดพระพักตร์ นะฮะเพื่อความสะอาดหมดจดแห่งจิตวิญญาณของเราด้วย ทุกโศกโรคภัยสิ่งร้ายๆจะได้ถูกล้างออกไป ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แห่งองค์พระมหาโพธิสัตว์กวนอิม กวนอิมหุกโจ้ป๋อเพ่งอังขอทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือสุขภาพแข็งแรงทุกคนเทินเจริญพรนามิตาพุทธ
ธรรมะคู่บุญ
มีบุญอะไรให้ทำก็รีบทำ อย่าคิดดูก่อน อย่าเอาไว้ก่อน เพราะเราอาจจะตายก่อน ไม่มีโอกาสได้ทำบุญก็ได้นะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ฝนจะชวนคุณผู้ชมไปทำบุญพร้อมๆกันเลยในช่วงนี้นะคะ
ขอเจริญพร สถานทูตทั้งหลายในการจะจบรายการ ธรรมะคู่บุญของเช้าวันจันทร์ ที่ 27 มิถุนายน นี่ก็ถือว่าเป็นอาทิตย์สุดท้าย ของสิ้นเดือนมิถุนายนแล้ว ท่านทั้งหลาย วาระสำคัญของชาติ มีสองวาระด้วยกัน วาระที่หนึ่งก็วันที่ 9 มิถุนายน เป็นวันที่องค์สมเด็จพระบาทสมเด็จหัวทรง ของศิลสมบัติครบ 70 ปี แล้วก็ 12 สิงหาคมที่จะถึง ก็เป็นวันที่สมเด็จพระนางเจ้าเจริญพระชนมพรรษาครบ 84 พรรษา สองวาระนี้ถือเป็นวาระสำคัญเป็นวาระแห่งชาติของประสบนิกรชาวไทยทุกทั่วหน้าตลอดถึงสมชีพราหมณ์ ขอภาพขอเจริญพรชักชวนท่านทั้งหลาย ได้ทำความดี เพื่อถวายเป็นพระกุศล บำเพ็ญทาน รักษาศีลเจริญภาวนา เพื่อเป็นมหากุศลถวายแก่พระองค์ท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วการรักษาศีล ท่านก็จะได้สงฆ์ด้วยนะได้ ถือว่าอานิสงส์ก็คือได้ อยู่เย็นเป็นสุขทำให้กายทำให้วาจาของท่านปกตินั่นเอง ท่านวาระสำคัญที่จะถึงในวันที่ 12 สิงหา ยังมีการเฉลิมฉลองอีกนั่น ตอนนี้ไปท่านก็ประดับทิวธง นะธงสัญลักษณ์ 70 พรรษาแห่งการครองราชย์ ธงสัญลักษณ์อาจารย์เจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษานั่นนะ โยมก็ติดกัน ใครมีบ้านติดบ้านใครมีเรือนติดเรือนมีวัดมีห้างก็ติดกัน เพื่ออะไร เพื่อการออกซึ่งความ จงรักภักดี เพื่อออกซึ่งความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของพระท่านนั่นเอง แต่พอนะวาระสำคัญอย่างนี้ไม่ควรให้ผ่านไปได้นั่นเอง ปัจจุบันนี้อาภาพอยู่ที่วัดศรีสุดาราม แขวงบางขุนนท์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร อาภาพเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดนี้ วัดศรีสุดารามนี้เป็นพระรามหลวงชนิดชั้นตรีวรวิหารชั้นตรีชนิดวรวิหารนั่นเอง ปัจจุบันก็ดำเนินการสร้างศาลาการเปรียญอเนกประสงค์ขึ้นหนึ่งหลัง กว้างถึง 20 เมตร ยาวถึง 40 เมตรด้วยกันเป็นอาคาร2ชั้น ท่านทั้งหลายสวยงามมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว เรียกว่าเป็นอาคารเรือนไม้สักก็ว่าได้ นะเรือนไม้สักไม้สักนี่ก็สั่งทำมาจาก ร้านวิมลนู้นจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วนายช่างที่มาติดตั้งก็คือนายช่างสมศักดิ์ ก็มาจากสุพรรณบุรีเหมือนกันนายช่างสมศักดิ์ที่เป็นช่างทำงานละเอียด ประณีตเรียบร้อยบรรจงมาก เรียกว่าถูกใจแล้วก็สมปรารถนาสมหวังว่า เราปลูกศาลาทั้งหลังขึ้นมาเนี่ย รักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ก็ปลูกด้วยทรงไทย ใช้ไม้สักทองอย่างดี นะพระญาติโยมทั้งหลาย ศาลาหลังนี้จะเป็นโบราณสถานอันสำคัญยิ่ง ถือว่าเป็นมรดกของพระศาสนาหรือว่าเป็นสมบัติของพระศาสนานั่นเอง ญาติโยมทั้งหลาย ที่จะมีส่วนส่งเสริมสนับสนุนในการ สร้างศาลาอเนกประสงค์ ทรงไทยไม้สักหลังนี้นั่นนะ ก็ขอเชิญพร ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสมทบทุน เรียกทำอริยทรัพย์ฝังไว้ในพระศาสนาโดยการสร้าง ศาลา ทรงไทยไม้สักทองขึ้น ไม้สักทองก็สั่งมาจากนู้นลานวิมลนู่นสุพรรณบุรี แต่ช่างทำก็ช่วยในช่างสมศักดิ์ที่ทำกันอยู่นี้ สวยงามท่าน ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการปฏิบัติธรรม นะหรือว่าจะประชุมเชิงสัมมนาทางวิชาการ นะหรือจะนั่งสมาธิ นะก็เพื่อความญาติโยมก็ติดแอร์เย็นสบาย นะญาติโยมมาก็เย็นสบายกัน นี่คือที่วัดศรีสุดารามโยมนะ ส่วนที่พระเป็นประธานจัดสร้างอยู่ที่จังหวัดนครนายกก็คือพระคบูชานุสรณ์ ช่วงนี้ฝนตกดีแล้วญาติโยมผ่านไปทางนครนายกก็ผ่านไปไหว้พุทธมาฆบูชานุสรณ์ไหว้พระเจ้าหน้าตัก9 เมตรพระเจ้าจำนวน 1,010 องค์ แล้วก็มาแวะขอพรพระพุทธยาพิฆเนศเทพแห่งปัญญาเทพแห่งความสำเร็จ ให้เกิดความสิริมงคลแก่ญาติโยมทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ใกล้กับวัดศรีสุดารามบริหารนี้ก็ขอเชิญโยมนะ เป็นเจ้าภาพเสริมทุนในการสร้างศาลาการเปลี่ยนไม้สักทองเนี่ยให้ลดล่วงไป แล้วก็วันเดือนหน้าซึ่งตกวันที่ 16 กรกฎาคมเวลา 17 นาฬิกา พระเจ้าลงเธอพระเจ้าโสมสวลีพระวรราชาที่นัดดามาศ โปรดเสด็จที่จะถวายเทียน ประจำปีและเทียนพรรษา ในวันเสาร์ที่10ในวันเสาร์ที่ 16 วันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคมเวลา 17 นาฬิกา ก็ขอเชิญญาติโยมมาเฝ้าสมเด็จในพร้อมเพรียงกัน ท่านจะส่งเสริมรับชมก็ดีจะรับเป็นเจ้าภาพต้นเทียนก็ดีหมายเลขโทรศัพท์ท่าน 002 433 5919 ขอเจริญพร
ส่งท้ายวันนี้ด้วยธรรมะจากพระไพศาลวิสาโลค่ะที่ว่าไม่มีใครอยากจะเกิดมาเจอความทุกข์แต่เมื่อเจอทุกข์แล้วก็ต้องรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์เช่นใช้เป็นเครื่องมือในการฝึกสติอย่างนี้สิคะที่เรียกว่าทุกข์เป็นแล้วกลับมาพบกับรายการธรรมะคู่บุญได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้ทางททบ 5 สวัสดีค่ะ